สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวร้านคาเฟ่นะครับ
Cafe'intrend นะครับร้านน้ำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Cafe'intrend ยินดีต้อนรับครับ
ครับ ครับ พ่อค้าแนะนำหนะครับว่ามีขายเมนูอะไรบ้างครับ
มีหลากหลายเมนูครับ แต่ signature เป็นนมสดสตรอเบอรี่ครับ
นมสดสตรอเบอรี่ราคาแค่เท่าไหร่ครับ
35 บาทครับ
อ๋อ เกตตี้มีรายการอะไรบ้างครับเมนูครับ
กาแฟ 25 บาท เนสโล่ 25 บาท ชาเขียว 25 บาท กาโม่ 25 บาท โกโก้ 25 บาท ชาเย็น 25 บาท นมสดมะม่วง 35 บาท ช็อกโกแลตทูโทน 35 บาท มะม่วงโยเกิร์ต 40 บาท นมสดคาราเมล 25 บาทนะครับ
คราวนี้แถวล่างนะครับมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็ เขียวโซดา 25 บาท ลิ้นจี่โยเกิร์ต 40 บาท ชาเขียวโทน 35 บาท ชาเขียวมะนาว 25 บาท ชาเย็นทูโทน 35 บาท สตรอเบอรี่โยเกิร์ต 40 บาท แดงมะนาวโซดา 25 บาท สมูทตี้สตรอเบอรี่ 35 บาท ชามะนาว 25 บาทที่มะม่วง 35 บาทนะครับ
อ๋อครับเกตตี้อยากจะทานอะไรครับ
นมสดสตรอเบอรี่นะครับ
ไหนครับ นมสดสตรอเบอรี่ครับ
ครับผม
ร้านนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
กรุงเทพเป็นสาขาแรกครับ แต่ว่า3จังหวัดมีหลายสาขาแล้ว
มาแล้วครับ
ผงนะครับ
ครับแล้วก็นมสด
ต่อไปก็นมสดเมจินะครับ
ครับ นมข้นจืด
นมข้นจืดคาร์เนชั่น
นมข้นจืด
5 ml
15 ml
15 ml ค่ะ
ก็50 ml
นมข้นหวาน 50 ml
แล้วก็น้ำเชื่อม 15 ml
น้ำเชื่อม 15 ml
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมา2 เดือนแล้วครับ
อะไร
เปิดมา2 เดือนนะครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่30 ml
สตรอเบอรี่ 30 ml
อ๋อคราวนี้ก็จะปั่นแล้วนะครับ
น้ำแข็งหนึ่งถ้วย
เรามีช่วงใหม่นะ
ผมมีราดแก้วนะครับราดแก้วเพื่อความสวยงามนะครับ
มีช่วงใหม่ครับเก็บ
น้ำพวกนี้เป็น มาจากประเทศอะไรครับ
มาจากที่บริษัทเลยครับ
เ
เป็นของเขาเลย
ป็นของไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มาจากสามจังหวัดครับ
มาเลเซีย อ๋อมาจากสามจังหวัดครับ
ครับมาเลเซียมันมีตัวแทนประมาณ5 สาขา
ครับ
แต่แบรนด์ของ มันมาจากสามจังหวัด
แบรนด์ของไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเมนูที่เห็นมีขายมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีทั้งโซดาโยเกิร์ตแล้วก็ชาแล้วก็ two-tone ครับ
ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าจะรอนั่งรอตรงไหนครับ
นั่งรอตรงนี้ได้ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็คือ 90%อีก 10%ยังไม่เสร็จ
ครับ
อ่า
เกตตี้บอกตำแหน่งร้านนะครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
โอ้อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงสะพานรามคำแหง41
อ๋อจะบอกว่าซอย41ก็ได้นะครับ41/1ก็ได้ครับน้ำเสร็จแล้วนะครับเกตตี้ครับ
ชาเขียว ฟอง
ได้แล้วนะครับนมสดสตรอเบอรี่ราคาเท่าไหร่นะครับ
35 บาทครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้ยูโชนะครับ
ครับ
ลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ
ขายดีๆรวยๆเฮงนะครับ
ครับผม
ร้าน Cafe'intrend นะครับ
ครับ
ปากซอยรามคำแหง41นะครับ เบอร์ติดต่อร้านนะครับ เกตตี้นมสดสตรอเบอรี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ